สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์ รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในคาบเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำเสนอผลงานกันนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และนำเสนอผลงานของตนเองและผู้อื่น ถึงแนวทางการสร้างประโยชน์จากผลงานได้ค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างประโยชน์จากผลงานมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างประโยชน์จากผลงาน การเพิ่มมูลค่า การสร้างมูลค่า การสร้างประโยชน์จากผลงานของนักเรียนนะคะ สิทธิและการคุ้มครองผลงาน สิทธิบัตรการประดิษฐ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ อนุสิทธิบัตร ในขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างประโยชน์จากผลงาน ก็คือการนำเสนอผลงานนั่นเองค่ะ การนำเสนอผลงานโดยทั่วไป เพื่อเผยแพร่ผลงานให้สาธารณชนทั่วไปได้รับรู้ มีการเสนอนำเสนอหลายรูปแบบ เช่น การนำเสนอด้วยวาจา อาจพูดปากเปล่า หรือพูดโดยใช้สื่อช่วยประกอบการนำเสนอ เช่น โปสเตอร์ ฟลิปชาร์ต ตลอดจนใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับการนำเสนอค่ะ รูปแบบที่สอง การนำเสนอโดยการเขียน เช่น รายงาน บทความ นั่นเองค่ะ การนำเสนอผลงานโดยทั่วไปต้องคำนึงถึงปัจจัยสามประการดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้นำเสนอ สอง เนื้อหา และ สาม ผู้ฟังค่ะ วัตถุประสงค์ในการนำเสนอผลงาน นอกจากเผยแพร่ผลงานแล้ว วัตถุประสงค์เพื่อเสนอขายแนวคิด หรือที่เรียกว่า pitching อีกด้วยค่ะ เพื่อการนำเสนอผลงานให้ประสบความสำเร็จ นักเรียนมารู้จักกับการเสนอขายแนวคิดกันนะคะ การเสนอขายแนวคิดหมายถึง การนำเสนอให้กับผู้ฟังเฉพาะกลุ่มในช่วงเวลาจำกัด เพื่อประโยชน์ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการประกอบธุรกิจให้ผู้ฟังซื้อผลงานไปผลิตในเชิงพาณิชย์นั่นเองค่ะ เช่น การนำเสนอแผนธุรกิจเป็นต้น ในปัจจุบันการนำเสนองานในลักษณะนี้มักเกิดขึ้นในธุรกิจสตาร์ทอัพที่ต้องการผู้ร่วมลงทุน เหล่านักธุรกิจหน้าใหม่ เพื่อให้เกิดการร่วมลงทุนในที่สุดค่ะ ผู้นำเสนอจึงจำเป็นจะต้องมีทักษะในการดึงดูดผู้ฟังให้สนใจงานของตนให้ได้ในระยะเวลาอันสั้น ทั้งนี้ยังต้องมีการฝึกซ้อมการนำเสนอให้เกิดความชำนาญ เพื่อให้ได้การนำเสนอที่ไหลลื่น เป็นธรรมชาติ และสามารถลดความรู้สึกประหม่าหรือตื่นเต้นลงได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ปัญหาของการนำเสนอในรูปแบบนี้ คือการเลือกข้อมูลที่ไม่เหมาะสมในการนำเสนอค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนในการเลือกข้อมูลที่เหมาะสมด้วยนะคะ เอ็ม คอท Academy ได้สรุปหลักเกี่ยวกับทักษะการนำเสนออย่างมืออาชีพไว้ว่า มีการวางแผนก่อนการนำเสนอ นำเสนออย่างราบรื่นและดูดี สรุปจบอย่างน่าประทับใจ เกี่ยวข้องกับปัจจัยที่ต้องคำนึงถึง สาม ประการที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ผู้นำเสนอ ผู้นำเสนอเป็นผู้ที่มีความสำคัญยิ่งในการถ่ายทอดและสื่อสารเนื้อหาไปยังผู้ฟัง ผู้นำเสนอจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ขจัดความตื่นเต้นและความกลัว มีการวางแผนก่อนการนำเสนอ เตรียมอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับเนื้อหา บริหารเวลาได้ มีการนำเสนออย่างราบรื่น ใช้ภาษากาย เช่น ดวงตา ท่าทาง และการเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสม สรุปจบอย่างน่าประทับใจ ชัดเจนและครบถ้วน มีข้อคิดทิ้งท้าย ตอบคำถามดี ยิ้มอยู่เสมอ และมีการกล่าวขอบคุณปิดท้ายด้วยค่ะ สำหรับปัจจัยที่สองนะคะ ด้านเนื้อหาหรือผลงานที่นำเสนอ ควรเตรียมเนื้อหาที่จะนำเสนอให้ชัดเจนเป็นลำดับ ตามโครงเรื่องที่วางแผนไว้ สามารถแสดงปัญหาหรือจุดประสงค์ของการพัฒนาผลงานได้ชัดเจน แสดงการทำงานของผลงานตรงจุดประสงค์ และเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการยกตัวอย่างหรือเปรียบเทียบข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ สามารถดึงความสนใจของผู้ฟังได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับปัจจัยที่สามนะคะ ผู้ฟังหรือกลุ่มเป้าหมาย ผู้ฟังในที่นี้อาจมีหลายกลุ่มเป้าหมาย หลายช่วงอายุและประสบการณ์ ผู้นำเสนอจึงควรหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ฟังก่อนนะคะ และเตรียมเนื้อหาให้เหมาะสม ตลอดจนใช้ภาษาให้เหมาะสม และตรงวัตถุประสงค์ของการนำเสนอ สำหรับเทคนิคการนำเสนองานให้น่าสนใจนะคะ หนึ่ง ใช้ตัวเลขจากสถิติ การนำเสนอสถิติ และข้อมูลในช่วงต้นของการนำเสนอ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ผู้ฟังเกิดความสนใจได้ค่ะ สอง การใช้ประโยคเด็ดหรือคำคมมาเริ่มก่อนการนำเสนอ สามารถกระตุ้นความสนใจของผู้ฟังได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากคำพูดเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่ผู้ฟังรู้จักอยู่แล้ว สาม เริ่มต้นด้วยรูปภาพที่น่าสนใจ หรือรูปภาพที่มีความหมายแฝง จะช่วยเสริมสร้างความประทับใจเมื่อแรกเริ่มได้อย่างดีเลยค่ะ สี่ เริ่มต้นด้วยวีดิทัศน์สั้นๆที่เกี่ยวข้อง เป็นการกระตุ้นให้การนำเสนอน่าติดตามยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ฝึกซ้อมเป็นประจำ เพื่อการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพ ควรฝึกซ้อมอย่างน้อย สี่ถึงห้า รอบค่ะ หก รู้เขารู้เรา ควรรู้ก่อนว่าผู้ฟังต้องการอะไร ผู้ฟังเป็นใคร เป็นต้นค่ะ เจ็ด พลังความมั่นใจ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองสำหรับการนำเสนอ พร้อมกับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะ แปด สื่อสารเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถ้าต้องการให้สื่อดูโดดเด่น ควรใส่เพียงข้อมูลที่สำคัญเท่านั้นนะคะ และ เก้า มีแผนสำรองหากเกิดข้อผิดพลาด ของอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีในการนำเสนอ เช่น ไฟดับ คอมพิวเตอร์เปิดไฟล์ไม่ได้ ดังนั้นจึงควรมีแผนสำรองไว้ด้วยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้การสร้างประโยชน์จากผลงานครบทุกตอนแล้วนะคะ การสร้างมูลค่าของผลงานให้สูงยิ่งขึ้น เป็นจุดมุ่งหมายของการสร้างประโยชน์จากผลงาน และผลงานที่มีประโยชน์สูงสุด จะเน้นเป็นนวัตกรรมที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่จะทำให้เกิดผลงาน มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากท้องตลาด และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างน่าประทับใจค่ะ นักเรียนในฐานะผู้สร้างประโยชน์จากผลงาน ผ่านการทำโครงงาน จึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผลงานของตนเอง การสร้างประโยชน์จากผลงาน การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของตนเองและผู้อื่น และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานของตนเองให้เป็นที่รู้จักอย่างทั่วถึง และมีประโยชน์เชิงพาณิชย์ ตลอดจนยกระดับประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม ที่สามารถนำมาใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ